ก่อนอื่นแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมใน สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่บริษัทศักดิ์สุพรรณการช่างกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปมารีวิวรถนะครับสำหรับรถคันนี้สเปคอย่างไรรายละเอียดเป็นอย่างไร กันนะครับ ตอนนี้จะเป็นตัวท็อปตัวล่าสุดนะครับสเปคอะไรบ้างเดี๋ยวพาชมกันตอนหลังนะครับเดี๋ยวพาอธิบายให้ตอนหลังนะครับแล้วก็ มาชมกันรอบๆก่อนว่ารถเป็นยังไงสีสันเป็นยังไงนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็น แมงป่องนะครับลูกเริ่มแมงป่องบนล่างเลย ก็จะเป็น 12 HT นะครับหรือเก่านอกนะครับ อันนี้จะเป็นโซ่แมงป่องนะครับ ปั๊มเบอร์ 23 ไดกินนะครับหรือเครื่อง JO8C นะครับ หรือ J4 J5 แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลือกนะครับ สำหรับตัวนี้ ก็เป็น JO8C นะครับ J5 นะครับก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ตอนนี้จะเป็นโคนะครับเป็นโค90นะครับคันนี้ เป็นโค90กำมนาแล้วก็ทำตามช่างนี้นะครับช่างนี้เป็น ติดตั้งเรื่องกำมนานะครับรับซ่อมเครื่องนอกสถานที่นะครับช่างแหม่มนะครับบางเลน หรือสนใจก็ติดต่อช่างแหม่มไปได้นะครับเบอร์089นะครับ1851040นะครับ ตู้นี้ก็จะเป็น6ฟุต 4นะครับคันนี้ หน้าเกี่ยว3 เมตรนะครับ สีสันก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปผมด้วยนะครับ หรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับจาก ช่องเราวัยรุ่นพาเพลิน Channel นะครับ มาดู รอยออกกันนะครับรอยออกรอยละเอียดกันนะครับ มาดูการวางเดินระบบนะครับการเดินระบบ อะไรต่างๆนะครับสำหรับ สโลแกนนะครับสโลแกนของอู่ศักดิ์สุพรรณก็จะประมาณนี้นะครับ ธรรมดาโลกไม่จำนะครับ BY ศักดิ์สุพรรณนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลงานของอู่ศักดิ์สุพรรณการช่างนะครับ แล้วเราก็จะพยายามมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ ถ่ายไว้วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่10นะครับ10 มกราคมครับ10 มกราคมวันนี้เราก็ได้มาถ่ายที่อู่ศักดิ์สุพรรณการช่างนะครับงั้นฝากผลงานไปด้วยนะครับสำหรับอู่รถเกี่ยวข้าวศักดิ์สุพรรณการช่างนะครับ แล้วผมจะมาบอกรายละเอียดอีกทีนะครับรายละเอียดรถนะครับสำหรับ รถเกี่ยวข้าวของศักดิ์สุพรรณการช่างนะครับ แล้วก็เริ่มต้นกันที่ เลทก่อนดีกว่า เลทก็จะเป็นเลทสแตนเลสแท้นะครับ304เงาหรือด้านหรือ mirror นะครับ หรือจะเป็น เสาเหล็กหรือเสาเหล็กก็ได้นะครับเสาตู้เสาโครงรถนะครับ ตัวท็อป เครื่องยนต์ ส่วนมากเราจะเน้นเป็น JO8C นะครับ6สูบบวกเทอร์โบ60แรงม้านะครับ หรือ J4 หรือ J5 ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับสำหรับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงล่างเฟรมนะครับขึ้นรูปเป็น เหล็กประกอบขึ้นรูปนะครับขนาด6ขุนนะครับช่วงล่างไม่ต้องกลัวแตกกลัวร้าว ขับเคลื่อนด้วยตัวเดิน 12 HT นะครับเก่า หรือ PC 200 หรือ 12 เกาหลีใหม่นะครับ ปั๊มก็จะเป็น PV นะครับ23ไดกินใหม่แกะกล่องแล้วครับของยูเครนนะครับ ของยูเครน โซ่จะเป็น48ข้อนะครับคันนี้โซ่48ข้อหรือแมงป่องนะครับ roller 26ลูกนะครับแมงป่องแท้ ล้อน้ำ20ลูกปืนบูทเฟืองฟัน29นะครับ ใบแท็กของเราจะยาว80เซนติเมตรนะครับ มีทั้งหมด96ใบทั้งสองข้างนะครับ96ใบนะ ตัวนี้จะเป็นลูกตี 21นะครับยาว6ฟุต4นะครับตู้6ฟุต4ถังอุ้มก็จะบรรจุได้2.5 ตันนะครับ ตัวอุ้มพับเก็บได้ ขนย้ายได้สบายสะดวกนะครับ ลูกสางหรือ ปากชุดปากนะครับจะเป็น3 เมตรนะครับลูกดาวก็เลือกได้นะครับจะเป็นเลทหมดเลยหรือว่าจะเอาแบบโทนเหลืองก็สามารถเลือกได้ ในวันที่จองนะครับ รวมหนักแล้วรถเกี่ยวรวมคันนี้ของอู่นี้ก็อยู่ประมาณไม่เกิน9 ตันนะครับประมาณ 8.9 ตัน ราคาของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 1,750,000 บาทถึง 1,850,000 บาทนะครับเพิ่มตู้แอร์นะครับ ก็อยู่ที่ 120,000 บาทนะครับเพิ่มหัวแอร์พร้อมเครื่องเสียง เต็มระบบนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ ทีมงานของศักดิ์สุพรรณนะครับที่ให้เกียรติ การถ่ายทำนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ศักดิ์ด้วยนะครับที่ยินดีรับใช้นะครับเรียกใช้บริการเรา มาถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราไปที่ไหนก็รอติดตามกันนะครับว่าเราจะไปถ่ายค่ายไหนต่อ หรืออยากให้เราไปถ่ายค่ายไหนก็เม้นต์กันมาได้นะครับ เม้นร่วมสนุกกันได้ แต่ช่วงนี้ต้องขออภัยนะครับได้เป็นบางอู่นะครับเพราะว่าเนื่องจาก พบวิกฤตโควิด -19 นะครับหรือโควิด -19 กันเองที่คุ้นกันอยู่นะครับ ก็จะเดินทางลำบากข้ามต่างจังหวัดต่างจังหวัดนะครับ ถ้าอู่ไหนไม่ไกลบ้านหรือใกล้ๆบ้านก็ยินดีนะครับ สำหรับงาน ถ่ายรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถอะไรต่างๆ ถ่ายสวยนะครับ เน้นสีสันเน้นความคมนะครับก็ติดต่อเรามาได้หรือว่า ติดต่อกันการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับก็ติดต่อการถ่ายทำมาได้นะครับ ราคาเป็นกันเองแน่นอนครับ ราคาเป็นกันเองแน่นอน การันตีนะครับการันตีได้ อ่ะก่อนจบคลิปแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะเดี๋ยว กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ คลิปนี้ก็ ทำคลิปกันวันที่10 มกรานะครับ10 มกราคม 2564นะครับ งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ก็ได้เลื่อนการจัดไปเรียบร้อยแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับเพราะว่างานดอนก็อาจจะจัดแต่ว่ายังไม่มีกำหนดนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับ คลิปวันนี้นะครับสำหรับเรามาที่บริษัทศักดิ์สุพรรณการช่างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับ